สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ พูดสลิดมาก <laughs> มาแล้วครับวันนี้แบ่งปันบอนสีเนาะแบ่งให้แบบ ราคาเบาๆ ราคาแรงๆ ก็ว่ากันไปนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคน โอ้ย อากาศตอนเช้าดีมากนะครับ ช่วงนี้อากาศดีมากเนาะบอนสีก็ไม่ค่อยโต <laughs> เจอหนาวเข้าไปเขาก็จะยุบยุบนะครับมาวันนี้มีมาแบ่งปันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นแจ้งค่าส่งก่อนทุกท่าน ค่าส่งก็เหมือนเดิมนะครับเหมาเหมาห้าสิบบาท แบบเก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมาหกสิบบาท ผมก็ยังตรึงราคาให้ทุกท่านอยู่นะครับสำหรับค่าส่งเนาะช่วงนี้ค่าส่งรู้สึกว่าจะแพงมากนะครับ โอเค อะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันเนาะมาเรามาเริ่มต้นแรกเลยทุกท่าน ต้นแรกต้นนี้เลยเก้าแต้มทุกท่านดู เก้าแต้มต้นนี้เริ่มกัดสีแล้วดูเม็ดเข้าแล้วเนาะมีสีเหลืองเข้าแล้วนะครับ เก้าแต้มต้นนี้ สวยๆงามๆเลยนะครับนี่ อ่าเก้าแต้มต้นนี้แบ่งให้ในราคาเจ็ดสิบบาทนะครับทุกท่านดู งามๆสวยๆเลยเก้าแต้มอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับนี่ทรงไซส์ก็ประมาณนี้ เอาไปในราคาเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับเก้าแต้มเนาะเก้าแต้มนี่ดีนะโอ้โห ถ้าเจ้ามือป๊อกเก้านี่เราก็ยังเก้าก็ยังเจ้าอยู่นะครับโอ้โหอันนั้นไพ่ละ <laughs> การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายไม่เอาไม่ดีเนาะผมเลิกแล้วล่ะนะครับการพนันเมื่อก่อนก็เล่นนะครับเชื่อไหมถ้าไม่เชื่อลองพนันกันดูไหมล่ะ <laughs> บ้าไหนบอกว่าเลิกแล้วโอเคเก้าแต้มนะครับเก้าแต้มเจ็ดสิบบาท ต่อไป นี่เลย ซันเซ็ตเหลือง <laughs> อูซันเซ็ตเหลืองสวย เหลืองอารามเลยทุกท่านนี่ซันเซ็ตเหลืองนะครับ เอาไปในราคาเจ็ดสิบเนาะซันเซ็ตเหลืองก็เอาไปในราคาเจ็ดสิบดู โอ้โหใครชอบเหลืองๆใคร อยากเอาซันเซ็ตไปลุ้นนะครับเนาะเอาไปผ่าลุ้นดูผ่าไล่ดูก็เอาซันเซ็ตต้นนี้ไปซันเซ็ตเหลืองเจ็ดสิบบาทนะครับ ต่อไปทุกท่านต่อไปไล่เรียงกันไปเลยโอ้ดู ราศีสิงห์ต้นนี้ อือหือดูลาย สวยมากราศีสิงห์ต้นนี้เอาไปในราคาเจ็ดสิบนะครับแล้วดูปลูกเบี้ยวด้วย <laughs> แล้วปลูกเบี้ยวด้วยนะนี่ครับผมดินมันอาจจะยุบยุบนะครับเวลาผมส่งไปไม่ใช่ว่าผมจกดินออกนะทุกท่านนี่ คือเวลาผมส่งนะครับผมจะแปะหน้าดินเอาทิชชู่ยัดยัดนะครับมันเลยจะยุบยุบเนาะพอไปถึงทุกท่านก็เอาไปเอ่อเอาไปรอสัก สามสี่ วันแล้วค่อยเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินน้องนะครับให้น้องปรับสภาพ ก่อนนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเนาะ นี่ครับเจ็ดสิบบาทสำหรับราศีสิงห์ ต่อไปต่อไปทุกท่านนี่เลย นี่สีกาญจนาภิเษก <laughs> สีกาญจนาเจนสองนะครับ เจนสองทุกท่านดู โอ้โห ป้ายมาสวยเลยนะครับ นี่สีกาญจนาภิเษก เจนสองแบ่งให้ในราคาเจ็ดสิบเหมือนกันนะครับเจ็ดสิบเนาะ ช่วงอาหัวหัวคลิปนี่จะราคาเบาๆก่อน เจ็ดสิบบาทนะครับนี่สีกาญจนาภิเษก <laughs> จะเสียงสูงทำไมพิเศษเจนสองสีกาญจนาภิเษกเจนสอง เจ็ดสิบบาทนะครับนี่สวยๆเลย อ่าต่อไปต่อไป นี่นี่ทุกท่าน จันทละเทพบุตร โอ้โหต้นนี้สวยเนาะฟอร์มสวยแล้วด้วย นี่จันทละ จันทละเทพบุตรดูจริงๆมันป้ายสวยนะ แต่หลังๆมานี่เริ่มป้ายนิดๆจันทละเอาไปในราคาเจ็ดสิบแล้วกันให้ในราคาเจ็ดสิบนะครับต้นนี้พุ่งเลยฟอร์มสวยกำลังพุ่ง จันทละเทพบุตรเจ็ดสิบบาท นี่ต้นนี้กำลังพุ่งสวยๆเลย พุ่งเหลาอะ <laughs> เห็นสวยๆไม่ได้อยากจะพุ่งอยากจะพุ่งเหลาเหลือเกิน <laughs> นี่ครับเจ็ดสิบบาทเนาะจันทละ ต่อไปต่อไปนี่นี่เลย สิริมงคลดีนี่สิริมงคลดีบอลเล่นกระดูกมีทุกท่านถามมาเอ้ยมีอีกไหมคุณเบิร์ดนี่ไงหาให้แล้วเจอแล้วนะครับเนาะเริ่มกัดสีสวยแล้วสิริมงคลดี แบ่งให้ในราคาเจ็ดสิบบาทนะครับมีอยู่สองกระถางนี่กระถางที่หนึ่งเอาไปในราคาเจ็ดสิบนะครับสิริมงคลดีนี่ชื่อดีนะชื่อสิริ สิริที่อยู่ในไอโฟนหรือเปล่าคนละอย่างอันนั้นสิริ <laughs> อันนั้นอันนั้นเป็น เอ ไอ ของ Apple เนาะอันนี้สิริมงคลดีนะครับ ต่อไปสิริมงคลดีต้นที่สองนี่เริ่มสวยโอ้อันนี้มีสีแดงเข้า โอ้มีสีแดงแต้มเข้ามานะครับนี่สิริมงคลดีมีอยู่สองกระถางเอาไปกระถางละเจ็ดสิบบาทแล้วกันนะครับ สวยอะสิริมงคลดีเลี้ยงโตๆมานี่สวยมากทุกท่านจะสีขาวแล้วก็กระดูกเขียวงามๆเลยนะครับเนาะบริสุทธิ์ผุดผ่องยองใหญ่ <laughs> โอเคสิริมงคลดีมีสองกระถางกระถางละเจ็ดสิบนะครับต่อไปนี่เลยทุกท่าน บับเบิลบี นี่บับเบิลบี บับเบิลบีวันนี้ให้ราคาพิเศษ สำหรับต้นนี้ สำหรับต้นนี้ให้ราคาพิเศษไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอาไปเลยครับทุกท่านบับเบิลบีต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ แบ่งให้นะครับแบ่งให้จัดให้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับบับเบิลบีต้นนี้เริ่มสวยแล้วนะเม็ดขาวเข้าแล้วนี่เหลืองเขียวไอ้สวย <laughs> บับเบิ้ลบีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปอุทยานใหญ่ราชพฤกษ์เนี่ยโอ้โห ดูอุทยานหลวงต้นนี้ แบ่งให้ในราคาสองร้อยแปดสิบนะครับทุกท่านอุทยานหลวงต้นนี้ฟอร์มดีสวย สองร้อยแปดสิบบาทอุทยานต้นนี้แปลกนะครับมีสีแดงเข้าแล้วก็ขอบแดงนี่ดูนี่ไงสวยงามเลย สองร้อยแปดสิบบาทสำหรับอุทยานใหญ่ราชพฤกษ์ <laughs> อุทยานหลวงสิผมจะติดเหนือมานะครับเนาะ อ่าหลวงภาษาเหนือแปลว่าใหญ่ของหลวงก็คือของใหญ่แน่ แกนนั่นอย่างมาหลวงก็คือลูกนั้นทำไมใหญ่แน่ <laughs> ภาษาภาษาเหนือวันละนิดนะครับสองร้อยแปดสิบอุทยานใหญ่นะครับ ต่อไปทุกท่านอันนี้เป็นลูกไม้ ผมเชื่อว่า มีต้นเดียว มีต้นเดียว ในประเทศไทยนี่ในโลกเลยแล้วกันอ๋อผมเชื่อว่าน่าจะมีต้นเดียวแหละไม่มีชื่อเป็นลูกไม้แล้วก็ด่างสวยด้วยดู นี่ใครจะเอาไปทำต่อไปพัฒนาต่อต้องต้นนี้เลยนะครับต้นนี้แบ่งให้ในราคา สองร้อยห้าสิบนะทุกท่าน ขายให้ในราคาสองร้อยห้าสิบเพราะว่าเป็นลูกไม้ที่สวยมากดู เหลือง ออกแดงๆพร่าๆแล้วก็ด่างสวยๆเลย สองร้อยห้าสิบไม่มีที่ไหนแน่นอนลูกไม้ต้นนี้ มีที่ผมที่เดียวนี่แหละ แล้วก็มีต้นเดียวด้วยอ่ะผมตัดใจแบ่งให้ผมจะไม่เอาทำต่อเพราะว่ามันสวย กว่ามันจะได้สวยๆแต่ละต้นมันยากนะทุกท่านผมก็เลยแบ่งให้ทุกท่านไปเลยสองร้อยห้าสิบเอาไปทำต่อกันได้นะครับดู ความละเลื่อความสวยของน้องนี่ดูสีเข้า ออกส้มๆแดงๆโอ้บอกไม่ถูกเหลืองๆเนาะสวยๆเอาไปสองร้อยห้าสิบต้นนี้ ต่อไปทุกท่าน พระอาทิตย์ตกดินซันไซสเก็ตอ่า Sunset Sky นะครับต้นนี้ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท Sunset ต้นนี้พุ่งสวยมากทุกท่านดูฟอร์มสวยเหลืองป้าย สวยฟอร์มดีนะครับอันนี้เขาเรียกว่าไม้ฟอร์มดีต้องแบบนี้เลยนะครับนี่ดู โอ้โหสวยเลยนะครับเนาะเหลืองป้ายสวยห้าร้อยเก้าสิบสำหรับ Sunset Sky ต้นนี้เอาไปนี่เอาไปทำนี่ถือว่าสวยเลยดู เหลืองแดงกระดูกสวยป้ายสวยมาแล้วนะครับห้าร้อยเก้าสิบบาท Sunset Sky เนาะ ต่อไปสุดท้าย ขึ้นรูปต้นแม่ล่อก่อนนี่สวยเลยต้นนี้ อันนี้คือหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับทุกท่านแล้วผมจะบอกให้ว่าในเนี้ย มีสองต้นนี่เห็นไหมอีกต้นหนึ่งกำลังกัดสีแล้วนี่อันนี้ต้นโตนี้คือกัดสีแล้วแล้วก็มีต้นเล็กให้อีกต้นหนึ่งอ่ามีสองต้นในนี้นะครับเนาะ โอ้โหไอ จากหนึ่งเดียวในจักรวาลมีสองต้นในกระถาง ผมปกติผมขายต้นละ แปดร้อยเก้าสิบถึงเก้าร้อยเก้าสิบนะครับต้นละนะถ้ากัดสีแบบนี้นะแต่นี่มีสองต้น สองต้นแบ่งให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเอาไปเลยทุกท่านมีสองต้น หนึ่งพันสองร้อย เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอได้เลยนี่ผมบอกเลยว่ามีสองต้นแค่ต้นนี้ก็แปดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบแล้วนะแถมอีกต้นหนึ่งถ้า หนึ่งพันสองร้อย ก็ต้นนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท คุ้มแน่นอนกระถางนี้คุ้มแน่นอนดูกัดสีมาแล้วนี่อีกต้นหนึ่งกัดสีมาแล้ว นี่ถ้าไม่มีใครเอานี่ผมจะจับขึ้นกระถางแล้วก็ฟอร์มขายสองต้น หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ได้เลยนะจัดให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทุกท่านนี่เอาไปเลยหนึ่งเดียวในจักรวาลเนาะสองต้นในกระถางนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละทุกท่านหมดแล้วหมดเลยนะ <laughs> บอนสีเบิดชัยยิ่งมีน้อยๆอยู่นะครับวันนี้ลากันไปก่อนเนาะชอบบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับเนาะช่องทางติดต่อวันนี้ว่างตอบแชทให้ได้ทุกคนนะครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนวันนี้ทำงานเสร็จก็พักผ่อนรอตอบแชทขายบอนอย่างเดียวโอเคลากันไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ